ดูการซ่อม switching power supply นะครับ ตัวนี้ คันน็อตจะเสร็จแล้วล่ะ เป็น switching power supply รุ่น เอส สองห้าศูนย์ ขีดหนึ่งสอง นะครับ เอส สองห้าศูนย์ ขีดหนึ่งสอง เอ่อ output สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ต่างอะไรกับตัวเมื่อกี้เนี่ย เอ่อ ต่างกันที่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า เช่นเดียวกัน ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไดโอดหรือเปล่า ต่างกันตรงไดโอด โอ้ ต่างกันตรงไดโอด โอเคนะครับ ทีนี้ ทีนี้นะครับ เห็นเป็นฟิวส์ดำนะเพื่อน ตัวนี้เห็นเป็นฟิวส์ดำนะครับ เห็นไหมครับ ฟิวส์ดำนะ ฟิวส์ดำตัวนี้หมายถึงอะไรครับ เกิดเหตุการณ์นะ ถ้าฟิวส์ดำเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ว่า หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ย ทั้งสองตัวนี้มีโอกาสช็อตสูงมากแล้ว แต่ว่าเมื่อสักครู่ไม่ดำนะ ตัวตัวก่อนไม่ดำ มาดูตัวนี้นะครับ นะครับ อะมิเตอร์มุมนี้เห็นนะ เนี่ยฟิวส์ดำขาดไปแล้วนะ ทีนี้มาดู สามศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า ตัวเนี้ย โอ้ช็อตจริงๆด้วย วัดในวงจรช็อตไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วช็อตขนาดนี้ถอดออกมาก็ช็อตเนี่ยไม่เหลืออะไรนะครับ แบบเนี้ย ถอดตัวเสีย ถอดตัวช็อตออกมาก่อน เพราะมันเสียแล้วเนี่ย นะ ถอดออกมานะครับ ทั้งสองตัวเลย ดูว่าตัวนี้มันจะเสียยังไงบ้างนะ ก็น่าจะเป็นรุ่นยอดนิยมอีกนะเนี่ย ฝาหลังเป็นแบบนี้นะ เป็นตาข่าย หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า ตัวนี้วัดในวงจรช็อตเป็นที่เรียบร้อย เอาออกมาข้างนอกนะครับ วัด ซี อี นะครับ ซี อี ช็อตนะครับ C กับ E นี่ช็อตทำให้เกิดเป็นฟิวส์ดำนะครับ ฟิวส์คือ ฟิวส์ดำคือตัวนี้นะ ฟิวส์ดำถอดเลยนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ต่อมาจาก เอ ซี input เข้ามาเจอฟิวส์ก่อนเลยนะครับ ฟิวส์ดำก็หยุดการช็อตของวงจรไป เห็นไหม ฟิวส์ดำนะครับ ทีนี้ อยากจะให้เพื่อนวัดไดโอดก็ได้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าไดโอด ไดโอดเนี่ย ไดโอดทั้งสี่ตัวนี้นะครับ มันเป็นไดโอดเป็นตัวตัวแบบเนี้ย เพื่อนก็วัดไดโอดได้เลยนะครับ ไดโอดเนี่ย ไดโอดตัวนี้เป็นไดโอดความถี่ต่ำนะครับ น่าจะสามแอมป์นะไดโอดพวกนี้ มันมีความต่ำกับความถี่ต่ำความถี่สูงนะด้านนี้ความถี่ต่ำนะครับจากสองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามาเนี่ยนะครับนะตอนนี้เป็นความถี่สูงนะ จะเอาไดโอดจากฝั่งนี้เอามาใส่นี่ไม่ได้นะครับมันจะร้อนร้อนแล้วมันก็จะเสียหายนะครับ มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะ อ่าดูนะครับมิเตอร์แคโทดด้านเนี้ย แคโทด ขึ้นนะครับขึ้นหนึ่งข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ แคโทดด้านนี้ ขึ้นหนึ่งข้างไม่ขึ้นหนึ่งข้าง ขึ้นหนึ่งข้างไม่ขึ้นหนึ่งข้าง R โอเคนะครับไดโอดดีนะครับ ทีนี้สวิตช์ตัวนี้มันเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยสิบโวลต์เพื่อนดูด้วยนะครับเผื่อบางที ลูกค้าเอามาลื้อมาไปปรับสวิตช์มาแบบนี้ยุ่งเลยนะครับแตกโป๊ะอ่าครับนะ ปรับให้ถูกต้องด้วยนะครับ ทีนี้ วัดในวงจรก็รู้นะครับในส่วนของตัวต้านทาน จำกัดกระแสนะครับพวกนี้นะครับ อ่าหนึ่งโอห์ม หนึ่งโอห์มไม่ขาดนะครับ ตัวที่สองนี่ก็ไม่ขาดนะครับอย่าลืมวัดทันเตอร์ด้วย ไม่ใช่ วัดไดโอด พวกนี้ก็ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับไดโอดไม่จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะ นะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ เห็นไหมนะครับ ทีนี้อย่าลืมวัด R สิบโอห์มโอ้ไม่ใช่ร้อยโอห์มนะครับตัวนี้ ดี เจ็ด ร้อยโอห์ม อืม ต่ออยู่กับอะไรอ่ะโอ้สิบโอห์ม อุ้ยใจ ตาเริ่มจะไปแล้วนะครับตาเริ่มจะเสียหายแล้วผมเนี่ย เห็นไหมครับไม่ขาดนะครับ ทีนี้ วัดดูไดโอดนะฝั่งขาออกนี่ครับเป็นไงบ้างขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง นะเห็นไหมครับ มีแค่นี้ครับเพื่อน อะไรวะเนี่ย เห็นเขาทาสีไว้อะไรวะ <laughs> ลบออกซะหน่อยครับ โอเคเลย วงจรก็สวยนะเพื่อนนะ เห็นไหมครับวงจรก็สวย <laughs> ทีนี้ก็เอาอุปกรณ์เอาฟิวเอาอะไรมาใส่นะครับทีนี้ ฟิว ฟิวฟิวฟิวที่ดำเนี่ยนะครับหาฟิวมาใส่เด้อ แล้วก็มาดูว่าไฟไฟที่เข้ามาสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยมาเป็นไฟสามร้อยให้ตรงนี้หรือไม่ครับ ปลั๊กไฟ ไฟจะเข้าด้านนี้นะครับสังเกตนะเพื่อนสังเกตว่า <coughs> สังเกตว่าไฟเข้าด้านไหนเนี่ยมันจะมีมันจะมีเป็นไดโอดมี C มาอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ นี่แสดงว่าไฟมันต้องเข้าด้านนี้แน่ๆนะมาดูเห็นไหม <laughs> โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่ปลั๊กไฟก่อน โอเคผ่านไปได้ด้วยดีนะครับหาฟิวมาใส่นะเพื่อน หาฟิวมาใส่ ฟิวนี่นะครับเขาสกรีนมาเรียบร้อยเลยนะครับนะว่าห้าแอมป์นะครับห้าแอมป์นะนะครับห้าแอมป์นะครับ ใส่เข้าไปนะครับฟิวห้าแอมป์นะครับ ตามที่กล่าวนะครับตัดขาก่อนก็ได้ หรือจะบัดกรีแล้วค่อยตัดขาไม่เป็นปัญหานะครับขั้นตอนนี้มันไม่ได้เป็น ไอ หลักใหญ่ใจความนะเพื่อนนะนี่ไหม กีเข้าไปนะครับจบแล้วนะครับบัดกรี ทีนี้ มีอะไรต่ออีกล่ะ ไม่มีอะไรนะครับวัดไฟสามร้อยนั่นแหละนะครับดูไฟสามร้อยมีเปล่า มิเตอร์มาวัดหน่อยนะครับ เดี๋ยวว่าไม่วัดไฟวุ่นวายไปอีกนะครับ มาวัดไฟกันหน่อยนะครับวัดไฟก็ตรงที่กล่าวนะครับออกจากไดโอดมามาฟิลเตอร์ที่ C นะครับนะ C สองตัวนี้นะครับ C สองตัวต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ มันก็จะเป็น มันจะเป็นขั้วบวกนี่ขั้วบวกนะครับขั้วบวกอยู่ด้านนี้ขั้วลบอยู่ด้านนี้นะครับ แสดงว่าต้องวัดแดงกับดำตรงนี้นะเพื่อนนะ โอเคทีนี้นะครับ เสียบปลั๊กนะเพื่อนนะเสียบปลั๊กเลยนะครับนะ เสียบปลั๊กที่ผ่านหลอดโหลดนะครับ เสียบปลั๊กที่เรียบร้อยดูนะครับมิเตอร์น่าจะเห็นนะครับลบอยู่ด้านนี้บวกอยู่ด้านนี้ มีไฟแล้วนะครับ มีไฟนะครับ <coughs> ทีนี้มีไฟแล้ว ทำไมเห็นสองร้อยเมื่อกี้เดี๋ยว มันเพี้ยนปะเนี่ย เปลี่ยนมิเตอร์นะครับเผื่อมิเตอร์เพี้ยนนะครับเพื่อน เป็นพีออกพีเข้านะบางครั้งนะ มิเตอร์จะไปเชื่อมากมันเลยจำเป็นต้องมีสองอันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ส่งมิเตอร์มาให้ อ่านี่ชัดเจนเลยทีนี้ อ่าเสียบปลั๊ก โอ้ยเห็นสองร้อยเอง ทำไมมันน้อยจังอ่ะ <laughs> โอ้ยทำไมมันน้อยจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ไฟเห็นสองร้อยนะครับจริงๆต้องสามร้อยนะตรงนี้เนี่ย นะครับ มันหายไปไหนอะ โอเคไหม โอเคไหม สองร้อยสิบปุ๊บมานี่ ดู เอ็น ที ซี นะครับอย่าลืมดู เอ็น ที ซี นะครับไฟไฟจุดนี้สามร้อยนะเพื่อนนะแต่ว่าเห็นสองร้อยเกิดอะไรขึ้นครับ เอ็น ที ซี ขาดด้วยดูนะครับ เอ็น ที ซี สองตัว ขนานกันนะครับ อืม เป็นที่ C เปล่าครับ ทีนี้ดู C นะครับ ไฟไม่ถึงสามร้อยนะเพื่อน ตายคักๆนะครับ เห็นเป็นมุมบวมนะเพื่อนนะ เห็นเป็นมุมบวมอยู่นี่นะ โอ้ยติดดีจังเลย เกิดอะไรขึ้นนะ ผมมีกาวติดไว้ด้วยนะครับ ผมมีกาวติดไว้ถอดก่อนนะครับเพื่อน แล้วก็ค่อยงัดออกมานะเพื่อนนะ เพื่อนๆอาจจะต้องถอดขาเดียว หรือจะถอดทั้งสองขา ก็ถอดไปเถอะนะครับ หลักใหญ่ใจความคือเอามันออกมา แบบนี้นะครับ ลองวัดดูนะฮะ มันเป็นมันเป็นบวมๆนะเพื่อน ผมก็เลยมาวัดวัดดู ต่อ เอ ซี เข้าถูกต้องว่า ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆต้องมี มิเตอร์วัด C นะครับ แต่ในที่นี้ ผมใช้มิเตอร์ตัวนี้วัดก่อน ดูนะเพื่อน โอเคนะครับ ดูนะครับ มิเตอร์ขึ้นนะครับ ผมตั้งแค่คูณสิบนะครับ ลองวัด C นะฮะ มันต้องดึงดืดดึงดืดดึงดืดแบบนี้นะ ดูนะ ไม่เห็นดึงดืดเลย น่ะ เห็นไหมไม่เห็นดึงดืดเลยเห็นไหมครับ ดึงดืด อ่ะดึงดืดไม่เห็นดึงดืดเลย อ่ะ ลองคูณสักหนึ่ง เค สิ อ่ะ ดึงดืดไหมครับ อ๋อขึ้นแค่นี้ อ่ะ ดึงดืดไหมเออ ขึ้นแค่นี้ เออ มันจริงๆไม่ต้องดึงดืดนะครับนะ C ตัวนี้สองร้อยห้าสิบโวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบไมโครฟารัด สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูเพื่อนมันนะครับ เพื่อนมัน มาด้วยกันเป็นคู่นะเพื่อน C ตำแหน่งนี้มีเพื่อนด้วยนะครับ ดู ตัวนี้ออกง่ายจัง ดูนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง C สองตัวนะเพื่อนนะ ตัวตัวเมื่อตะกี้ไม่ดึงดืดเลย ดูตัวนี้ ดูตัวนี้บ้าง ดึง โอ้มันขึ้นมันมันไม่ดืดง่าย เอาคูณสิบ ดึงดืดเห็นเห็นเห็นเข็มปะ อ่ะดูนะฮะ ดึงดืด ดึงดืดเนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลยครับนะ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนนี้ C ขาดไปหนึ่งตัวนะครับ เลยทำให้ไฟสามร้อยมันไม่เป็นไฟสามร้อยนะเพื่อนนะ ฉะนั้นแล้วนะครับ เปลี่ยน C นะครับเพื่อน ถ้าไฟไม่ได้สามร้อยจบเลยนะครับ ใส่ทรานเตอร์เข้าไปก็แตกเดียวนั้นแหละนะเพื่อนนะ ไฟมันไม่เรียบนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะตัวเดิมมันนี่แหละครับ ทีนี้ก็ไปหา C มาเปลี่ยนนะเพื่อนนะหา C มาเปลี่ยนเลยนะครับก่อนมันถึงจะมีไฟสามร้อยให้เราต้องหา C มาเปลี่ยนนะครับเพื่อน ใส่ C เข้าไปนะเพื่อนนะ โอ้ทำไม C เรามัน มันลักกักแบบนี้นะ C มันก็มีทั้งตัวยาวตัวสั้นตัวเล็กตัวโตนะครับแล้วแต่นะเพื่อนนะ ขอแต่ค่าไมโครค่าโวลต์มันเหมือนกันแล้วก็ใส่เข้าไปเถอะครับ อ่าบางบางรุ่นมันเป็น mini size บางรุ่นมันเป็น big size นะเพื่อนนะ ไอ้ค่าไมโครเดียวกันนี่ ครับ อ่าโอเคแล้วทีนี้ ทีนี้ หลังจากที่ใส่ C เข้าไปแล้วดูไฟสามร้อยโวลต์นะครับ มันต้องมีไฟสามร้อยโวลต์นะ ถ้าไม่มีไฟสามร้อยโวลต์ไม่ได้นะครับ เป็นสาเหตุนะครับเป็นสาเหตุแห่งการเสียนะเพื่อนนะ <coughs> ณช่วงเวลานี้ ดูไฟสามร้อยโวลต์นะครับ เป็น ดี ซี แล้วนะครับเห็นไหมครับสามร้อยสิบหนึ่งโวลต์นะครับเพื่อนแจ๋วจริงๆถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กแล้วปุ๊บ เอาไฟออกด้วยนะครับที่ C มันจะมีไฟค้างนะครับ <coughs> เออเวลา เวลาเพื่อนลืมเอาออกก็ไม่เป็นไรนะฮะเผื่อบางทีถ้าทิ้งไว้นานหน่อยมันจะมี R นะครับเห็นไหมเนี่ยเห็น R เห็น R ไหม R ตัวนี้มันจะคอยคายประจุจาก C สองตัวนี้นะครับเพื่อน ทีนี้ครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้าเราเช็คแล้วนะตรงนี้นะครับเราเช็คแล้วนะครับ ด้านขาออกก็เช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ครับใส่เข้าไป เฮ้ยมันรูไหนแล้ววะเนี่ย มันรูไหนวะ ตายแล้วทีนี้มีสองรูลืมดูนะตอนถอดออก <laughs> โอ้ โอเคผิดข้างนะครับผิดข้างนะแบบนี้เนี่ยใส่แบบนี้นะเพื่อน แจ๋วจริงๆนะใส่ง่ายมากนะเพื่อนนะใส่ง่ายมาก บัตรกรีนะครับบัตรกรี มันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับในการซ่อม ในส่วนของ switching power supply นะครับเพื่อน ก็ซ่อมกันแบบนี้นะครับ นี่ใส่เข้าไป น่ะเห็นไหมครับโอ้ดวกเป็นดวกเลย ทีนี้ครับตัดขาตัดขาไม่ตัดไม่ได้นะเนี่ยมันเป็นหนามๆอยู่นะต้องตัดด้วยครับ เสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้มีอะไรต่อครับมันก็จะมีอะไรล่ะครับก็เอา หลอดไฟมันโหลดดูแล้วก็เสียบออกแล้วก็วัดไฟ หลอดไฟไส้อะ เนี่ยครับมีแค่นี้เพื่อน โอ้ ทีนี้นะครับ ก็เอาหลอดไฟมาโหลดมันซะนะครับมาหลอดไฟมาโหลดมัน ใส่เข้าไปแล้วตัดขาแล้ว หลอดไฟมาโหลดซะ ครับ เสียบถูกเปล่าเนี่ย โอ้ยไฟส่งไล่มาเดี๋ยวปิดเน็ตก่อนเด้อ ยังเอายังไม่ปิดอ่ะแค่ไลน์นะครับเสียบปลั๊กครับ เห็นไหมครับไฟออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อน ดูไฟขาออกสิ ได้เท่าไหร่อ่ะ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เหรอ ก็ไหนก็ปรับไว้น้อยจังนะ ปรับขึ้นได้ไหมครับทำงานไหม ปรับขึ้นได้นี่ครับโอ้ตัวนี้ได้ถึงสิบห้าโวลต์เนี่ย ผมโมมาเปล่าเนี่ยมันขึ้นได้ดีจัง อ่า โอเคนี่ครับ อืมแจ๋วครับ ทำงานได้แล้วนะเพื่อนหลักใหญ่ใจความซ่อมอยู่แบบนี้เพื่อนนะ เพื่อนลองเอาไปใช้ดูนะครับ ไม่มีอะไรต้องยุ่งยากเลย มันเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ก็ค่อยประกอบนะครับแล้วก็ลองเปิดเครื่องไว้นะเพื่อนคนใดอยากลองเปิดไว้ก็เปิดได้นะครับเนี่ยค่อยลองคำดูไม่เห็นอุ่นเลย โอเคนะครับ เพื่อนอยากจะเปลี่ยนสองตัวให้เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับมันเก่าแล้วเปลี่ยนก็ได้เนี่ย จบแล้วครับการซ่อมนะครับทีนี้ก็การประกอบการประกอบไม่ใช่หลักใหญ่ใจความอะไรขันออกตรงไหนใส่เข้าไปตรงนั้น จบแล้วนะครับเพื่อนเอาว้าวไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนทั้งสองตัวอยู่นะ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ